สวัสดีครับ พบกับ Vlog แรกของผมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวฮ่องกงกันนะครับ การเดินทางในฮ่องกงนั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้รถไฟฟ้าและรถเมล์เป็นหลักนะครับ สิ่งแรกที่เรามาถึงสนามบินแล้วจะต้องซื้อนะครับ ก็คือบัตร Octopus นะครับ การเดินทางจากสนามบินเข้าจิมซาจุ่ยนะครับ ผมใช้รถเมล์สาย เอ ยี่สิบเอ็ด ในการเดินทาง ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีครับ ส่วนโรงแรมที่ผมไปพักนะครับ ตั้งอยู่ในจิมซาจุ่ยนะครับ ชื่อโรงแรม Canada Hotel ราคาห้องพักอยู่คืนละประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ ร้านอาหารกลางวันที่เราจะไปกินนะครับ ชื่อร้านเถาหังนะครับ อยู่ห่างจากโรงแรมเพียง ห้า นาที
ว้าว อร่อยไหมคะ Very good ต่อไปนะคะเป็นฮักเก๋า ลุย ว้าวอืมดูจากหน้าก็อร่อยมากๆเลยค่ะ
ต่อไปเป็นซาลาเปา
เขาจะได้กินไหมเนี่ย
ครีมครีมดูครีม
ต่อไปเป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวหลอดเอาช้อนช่วยไหมคะ
กุ้งเป็นกุ้ง
ผมถูก ไม่หนูขอเอาไปต้มอะไรหน่อยรู้สึกว่าเหมือน เผ็ดร้อนๆอร่อยค่ะ
ร้านอีกร้านที่เราห้ามพลาดเลยนะครับ ชื่อร้านว่า Godwell นะครับ ขายเครื่องสำอางและพวกน้ำหอมนะครับ มีราคาถูกมากนะครับ อยู่ตรงข้ามร้านโจ๊กฮั่งลีนะครับ การแสดง Symphony of Light นะครับ จะแสดงทุกวันในช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มนะครับผม ร้านอาหารมื้อเย็นของเราในวันนี้นะครับ ก็คือร้าน Icriran ราเมงนะครับ หรือว่าราเมงข้อสอบนั่นเองนะครับผม ภายในร้านนะครับตกแต่งเหมือนกับห้องสอบนะครับ สังเกตดูว่าจะมีหลายๆห้องนะครับ ซึ่งภายในห้องเนี่ยก็จะมีโต๊ะและเก้าอี้แบ่ง กั้นกันเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนเรื่องรสชาตินะครับก็อร่อยมากนะครับ แต่ราคาค่อนข้างแพงนะครับ จานนี้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับผม เช้าวันที่สองของการเดินทางนะครับ เช้าวันนี้นะครับเราพามากินอาหารเช้าที่ ร้านฮั่งลีนะครับ เป็นร้านโจ๊กครับผม ครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็ค่อนข้างแคบพอสมควรนะครับ แต่ว่าคนเยอะมากครับผม ก็เลยอยากมาลองดูว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหน พอได้ลองแล้วก็ เฉยๆนะครับผมว่า <laughs> ก็เหมือนโจ๊กปกติทั่วไปเนี่ย แต่ว่า texture หรือว่ารสสัมผัสของโจ๊กเนี่ยมันจะแตกต่างจากโจ๊กของไทยหน่อยครับผม มันค่อนข้างที่จะละเอียด หลังจากที่รับประทานอาหารเช้าเสร็จนะครับ แล้วก็ขึ้นรถไฟ ไปดิสนีย์แลนด์กันนะครับผม ก็แนะนำให้มากันแต่เช้านะครับ จะได้ไม่ร้อนแล้วก็คนจะได้ไม่เยอะด้วยนะครับ ส่วนตั๋วการเข้าดิสนีย์แลนด์เนี่ยก็ซื้อมาจากประเทศไทยเลยนะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Klook นะครับผม ก็จะได้รับส่วนลดแล้วก็ราคาที่พิเศษกว่าเจ้าอื่นๆนะครับ ครับ หลังจากที่เราเข้ามานะครับ อันดับแรกที่เราควรจะทำเลยก็คือไปเล่นเครื่องเล่นที่ได้รับความนิยมสูงๆนะครับ เพราะช่วงเช้าเนี่ยคนจะยังไม่ค่อยเยอะ ส่วนเครื่องเล่นที่ผมชอบมากที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเล่น Iron Man Experience นะครับผม ส่วนอาหารกลางวันนะครับ ก็จะมีในฟู้ดคอร์ทหลายที่เลยนะครับผม และช่วงเย็นนะครับ ก็จะมีพวกการแสดงพาเหรดต่างๆนะครับ เช้าวันที่สามของการเดินทางนะครับผม ตอนแรกตั้งใจจะมากินอีกร้านนะครับ แต่ว่าร้านนั้นมันปิดไปแล้วนะครับผม ก็เลยเดินมาเรื่อยๆ มาเจออีกร้านหนึ่งนะครับ อยู่แถวสถานีจอแดนนะครับผม ก็เป็นร้านบะหมี่นะครับ เมนูที่เราสั่งนะครับ ก็จะเป็นบะหมี่เนื้อตุ๋น มีผักราดซอสหอยนางรม แล้วก็เป็นบะหมี่ลูกชิ้นปลาครับผม เนื้อเปื่อยนะครับ ค่อนข้างที่จะหนึบหนับค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ส่วนเรื่องรสชาติเนี่ยก็พอใช้ได้ครับผม ราคาไม่แพงครับสำหรับร้านนี้ จากเรารับประทานอาหารเสร็จนะครับ ก็เดินทางโดยรถไฟฟ้านะครับ มาลงสถานีแชกงนะครับ เพื่อที่จะไปวัดกังหันหรือวัดแชกงนะครับผม ก็หลังจากเดินออกจากสถานีเนี่ย เราต้องเดินเท้าประมาณ ห้าร้อย เมตรครับ ก็ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะมาถึงวัดแชกงครับผมวัดที่สองนะครับ ก็คือเป็นวัดหวังต้าเซียนนะครับผม วิธีการเดินทางก็โดยรถไฟฟ้านะครับ เดินออกมาจากสถานีไม่ไกลนะครับผม ก็จะพบกับวัดเลยครับก่อนจะไปวัดชีหลินและสวนนานเหลียนนะครับ ก็แวะรับประทานอาหารที่สถานีไดมอนด์ฮิลล์นะครับ เป็นร้านซูชิเทคเอาท์นะครับผม ซูชิก็มีหลากหลายมากมายนะครับ ที่สำคัญคือสดอร่อย แล้วก็ราคาไม่แพงครับผมสถานที่ต่อไปที่เราจะไปนะครับ ก็คือ The Peak นะครับผม การเดินทางนะครับ ก็นั่งรถไฟมาลงที่ Central Station แล้วก็มาต่อรถเมล์ที่ตึก Exchange Square นะครับผม ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ สามสิบ นาทีนะครับผมแนะนำให้เผื่อเวลาสักนิดนะครับ เพราะว่าแถวค่อนข้างยาว พอเราขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่ขึ้น Sky Terrace เพื่อไปรับชมวิวนะครับ ผมก็มีจุดชมวิวฟรีนะครับผมที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็คือ ให้เรานะครับเดินมาเรื่อยๆนะครับ จะพบกับศาลาสีขาวอ่าตรงนี้แหละครับก็เป็นจุดชมวิวที่น่าสนใจ ซึ่งเราสามารถรับชมวิวได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มันไม่น่าจะต่างจากด้านบนมากนะครับ ครับ สาเหตุที่ผมไม่ขึ้น tram หรือรถรางนะครับ สาเหตุแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่ามันแพงกว่ารถบัสครับผม สาเหตุที่สองเนี่ยผมเข้าใจเลยว่าเนี่ยมันต้องมาต่อแถวรอคิวขึ้น tram กลับเนี่ย ซึ่งแถวยาวมากครับผมไม่รู้ว่าจะไปถึงข้างล่างเมื่อไหร่ ผมก็แนะนำให้ใช้บริการบัสซะมากกว่านะครับ เพราะแถวจะสั้นกว่า tram มากครับ เช้าวันสุดท้ายของการเดินทางนะครับ อ่าเราก็มาทานอาหารเช้ากันที่ร้าน ซุยวานะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ตอนแรกตั้งใจจะมากินข้าวมันไก่ร้านนี้ครับ แต่ว่าตอนเช้าน่าจะยังไม่มีขายครับ แต่จะมีอาหารเช้าเป็นเซตนะครับ ก็จะเป็นมาม่าแบบนี้นะครับผม ก็รสชาติก็โอเคครับ ราคาไม่แพง ส่วนการขึ้น Ngong Ping นะครับ ก็แนะนำให้มาแต่เช้านะครับ เพราะว่าคนจะเยอะ แต่ถ้าซื้อกับ Klook เนี่ยครับ ก็จะมีแถวพิเศษให้ครับผมหลังจากที่เราลงมาจาก Ngong Ping นะครับ ก็ยังพอมีเวลามาเดิน Mong Kok ก่อนกลับนะครับผม ซึ่ง Mong Kok เนี่ยก็จะเป็นร้านรองเท้า ร้านช้อปปิ้ง ร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะครับผม ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปฮ่องกง สี่ วัน สาม คืนของผมนะครับผม ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ